สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราพาเพื่อนๆมา ชมบรรยากาศ ศูนย์ปฏิบัติธรรมม่อนอารักษ์นะครับอำเภอลับแล โอ้โหบรรยากาศสวยงาม อ่าครั้งแรกที่เราขึ้นมาดีกว่าเนาะ มีพระพุทธวิโมก โอเค เพื่อนๆชมบรรยากาศเนาะอันนี้ก็ขึ้นเขาไปอีก ดูศาลา ดูบนยอด อืม เราอยู่บนเขานะฮะเนี่ย บรรยากาศสวยงาม มาแล้วเดินชมบรรยากาศหน่อย อ๋อนี่จุดชมวิว ครับจุดชมวิว อืม โอ้เมื่อกี้เราขึ้นมาทางนี้ นะ เมื่อกี้เราขึ้นมาทางนี้ อืม บรรยากาศ เออธรรมชาติ ถนน ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ บรรยากาศสวยงาม ต้นไม้แบบธรรมชาติ เนาะ โอเค อืม ก็ทำได้ สวยงามนี่ต้นไม้ ธรรมชาติเลยครับเนี่ย โอ้ โอเคก็รีวิวจากช่องป๋าจอร์จอินดี้นะมาแล้วก็เดิน ชมบรรยากาศหน่อย โอ้สวยงามสวยงาม แนวธรรมชาติ นี่จุดเช็คอินด้วย จุดเช็คอินนะ ทำได้เก๋ไก๋ โอ้อ่ะเดี๋ยวเรา ศูนย์ปฏิบัติธรรมนะโอ้ไม่ธรรมดา อืม นี่ข้างใน อืมนี่ทำจากเขาอะ โอ้อยู่บนเขา สูงระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ครับพี่เนี่ย หลายอยู่นะ เยอะอยู่นะ โอ้ โอ้ ขึ้นชมวิวข้างบนเลยเนี่ยโอ้ โอ้ นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาเนี่ย โอเคก็ ปิดเนาะ ปิด จุดชมวิว โอ้อาคารนี้ อาคารนี้ ใหญ่มากสามชั้นหนึ่งสองสามโอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ใหญ่มาก อ่ะเราดูบรรยากาศหน่อย เป็นแบบไหนเนาะเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม โอ้ ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้ไม่ธรรมดา โอ้สวยงามนี่ อ่ะเรามาแล้วก็เดินชมหน่อย อืม บรรยากาศสวยงาม นี่ก็เป็น ศาลาธรรมหลังใหญ่เลย โอ้นี่ โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เออ วันนี้ประชาชนเขามา ทำบุญกันด้วย รถเยอะแยะเลย โอเค อืม อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว้างมากกว้างกว้างกว้าง โอ้โหไม่ธรรมดา เดินทะลุได้หมดเลยนะ อืม อ่ะเรามาดูมุมนี้หน่อย โอ้มุมนี้ก็จะเป็น ระเบียงอีกมุมหนึ่งบรรยากาศ นี่ก็เป็นโรงอาหารโรงธรรมเนาะ นี่ประชาชนเข้ามา ทำบุญด้วย เอ๊มาแล้วชมบรรยากาศหน่อย นี่ เราเดินมาทางโรงธรรมนะ ประชาชนก็มาทำบุญ ที่วัด นี่บรรยากาศโรงธรรม อู้สวยงามสวยงาม โอ้ สวยงามสวยงามเอาที่เราดูจากบ้านแม่ยาย เห็นปลายของศาลา โอ้ สวยงามโอ้นี่ใต้ถุน ใต้ อืมบรรยากาศสุดยอด อืมสวยงามนะครับ รีวิวจากช่องป๋าจอร์จอินดี้ ดูกับหมู่บ้าน มุมหมู่บ้าน ลิบๆเลย มุมหมู่บ้าน มุมหมู่บ้านนี่ เพื่อนๆเห็นหมู่บ้าน นะฮะ มุมหมู่บ้าน จะเป็นมุมหมู่บ้านเห็นไกลๆนะฮะ เห็นไกลๆหมู่บ้าน อยู่ข้างล่าง หมู่บ้านจิก หมู่บ้านตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล อืม นู่นน่าจะเป็นบ้านยายเราที่เราไปบ้านสวนรอบที่แล้ว หลังนู้น บ้านยายหลังสีขาวไกลๆ โอเคอาคารนี้ถือว่าใหญ่มาก ใหญ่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  เป็นภูเขานะฮะสโลปนะครับก็สร้างวัด ศูนย์ปฏิบัติธรรม สวยงามสวยงาม โอ้สวยงามสวยงาม วันนี้คนมาปฏิบัติธรรม อืม หลวงพ่อ อ่ะเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนหน่อย ดูวิวทีนึงโอ้ อ่ะเดี๋ยวมาชม มุมบรรยากาศ ศาลาใหญ่ อืม อืม สวยงามสวยงาม โอเค อืม อ๋อนี่ก็จุดชมวิวข้างบนด้วยนะจุดชมวิวบันไดขึ้นด้านโน้น ตรงรถจอด จุดชมวิวลานกว้างฐานหลังคานะฮะ โอเค นี่ก็ พระอาจารย์ขวัญใจ นะพระอาจารย์ขวัญใจกนุติจ โม โอเค สวยงามสวยงาม โอ้บรรยากาศเราให้เพื่อนๆเห็นหลายมุมหลายมิติเลยนะครับ อืมศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมดาไม่ธรรมดา อ่ะอีกมุมหนึ่งบรรยากาศเราขึ้นมาบนดาดฟ้า หลังคา ศูนย์ปฏิบัติธรรม หลังคา โอ้ สวยงามสวยงาม ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยตรงมุมนี้นะครับจุดชมวิว อืม นี่จะเห็นหมู่บ้าน โอ้ นี่เราเดินมันลงทำเลยนะ โอ้นี่ไง อ่ะมุมนี้ก่อนมุมนี้ก่อน มันเชื่อมกันอ่ะ สองโซนอ่ะใหญ่มาก อืม โอเคเลยครับพี่น้อง โอ้สวยงาม นี่นะครับศูนย์ปฏิบัติธรรม เออสวยงามสวยงาม มาแล้วต้องดูนะฮะนี่ไฮไลท์เราเห็น หมู่บ้านชัดขึ้นเลยตรงนี้ โอ้ โอ้ บรรยากาศตอนลงมาจากเขานะฮะ นะครับ บรรยากาศสวยงาม